ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่ก็เป็น ว่าแม่บอกแม่พันธุ์ยกคอกครับเป็นบราห์มัน เลือดสูงครับนี่ คือเรียกว่าช่วงนี้ก็เพิ่น ในฐานะท้องครับ ถึงว่าท้องเลย8 เดือนแล้วครับนี่8 เดือน ว่า บราห์มันครับ อยู่แบบนี้ฟาง เลยไปหา ซื้อฟางน้ำพี่น้องนะครับสมาชิกเฮา เอามาเสริมให้เพิ่นกินช่วง ก่อนออกพรรษาแล้วครับเพราะว่าฟางเบิดนะครับฟางผมเบิดเลยไปขอ แบ่งน้ำพี่น้องอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้ามาครับ เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ หลังจากผมได้ตัดหญ้าให้กินไป2 รอบแล้วครับก็เลยลงฟาง ไว้แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นท้องที่3ครับท้องที่3ผมก็ได้ผสม บีมาสเตอร์ไว้ครับนี่ผสมไว้แล้ว ก็เลยเอามาปรับเอามาพัฒนาลองเบิ้ง ครับเพราะว่า บราห์มันลูกที่1ลูกที่2นะครับ เพิ่นให้ลูกโครงสร้างดีนะครับ สีดีนะครับ ท้องนี่ก็เลยขอ ปรับเอาสายเนื้อเอาบีมาสเตอร์มาผสม นะครับผมก็อยาก เห็นอยากเบิ้งนะครับว่าการจ่ายลูกของเพิ่นลูกผสมบีมาสเตอร์ครับ สิแตกต่างจากบราห์มันบ่ครับเพราะว่าผมได้ผสมบราห์มันเท่าบราห์มันแดงไว้2ตัวออกมาเนี่ย เพราะว่าโครงสร้างดีครับโครงสร้างดีหน้าตาดี นี่ครับก็เลย ปรับ นี่ครับปรับมาเป็น สายเนื้อร่องเบิ้งครับท้องที่3อันนี้ก็เป็นท้อง3นะครับนี่ครับท้องที่3เพราะว่าบราห์มัน ผมผสมไว้ท้อง1ท้อง2นั่นเพิ่นคลอดมาออกลูกมาเป็นตัวแม่เบิดนะครับ เป็นตัวแม่ตัวเมียเบิดนะครับก็เลย อยากลองเบิ้งนี่ครับสาย บราห์มันลูกผสมบีมาสเตอร์ ประมาณเดือน ธันวาครับผมว่าพันธันวาครับนี่เขาสู่ เดือนที่8เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮาครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ มาว่าช่วงในเวลาใดครับต้องดูแลเพิ่นนะครับ สำคัญเบิดนะครับคือการดูแลสุขภาพงัวเนี่ยครับ การเลี้ยงงัวก็ถือว่าเป็นการพัฒนา นะครับเอาความรู้นะครับผมก็อยากเอา ความรู้นะครับที่ได้เห็นได้ เบิ้งลูกผสมบีฟมาสเตอร์บราห์มันแล้วผมก็ติดใจนะครับติดใจถูกใจเพราะว่าเพิ่นให้มัดกล้ามเนื้อมาเร็วครับ ออกมาแรกคลอดตัวน้อยครับตัวน้อยๆนะครับหลังจากนั้นมาเลยเป็นเดือน2 เดือน โอ้ผมว่ามาเร็วมัดกล้ามเนื้อเพิ่นเร็วนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอามาใส่กับนี่แหละครับแม่สมหวังนี่แหละครับ เอาเถื่อโครงสร้างใหญ่ๆนะครับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ นะครับ โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่เนี่ยครับ คือสิ่ง ออกมางามสวยเพราะว่า ต้องอาศัยพันธุกรรมนำนะครับ เพราะว่า แม่สมหวังนี่เป็นสาย SK ครับนี่ครับเป็นลูก สาย SK เป็นตัวแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมได้พัฒนามาครับนี่ ว่าหัวหลุน เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละครับ การ บีดงัวการพัฒนางัวต้องหา แม่พันธุ์โครงสร้างใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆ สายน้ำนมนะครับสำคัญ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บจะได้ความไข่ก็จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทหยางครับ ท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมน้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กากว่าสวัสดีครับ